Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ เช่นเคยครับ เราจะเปิดด้วยการ Update Personal OKR ก็คือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล แล้วก็ตามด้วยเรื่องราวในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ตกผลึกได้นะครับ ก็เริ่มต้นเลยครับสำหรับ Personal OKR มาถึง week ที่ สิบสอง แล้วก็เรียกว่าจะใกล้ปิดไตรมาสที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ใครคิดว่าเพิ่งผ่านปีใหม่ไปเองเนี่ย จบไป หนึ่ง ใน สี่นะปีนี้นะครับไตรมาสที่ หนึ่ง แต่ว่าก็หลาย ๆ อย่างก็เป็นไปด้วยดีระดับหนึ่ง เริ่มต้นครับ Objective ที่ หนึ่ง ผมเขียนว่าขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนา Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง คืออ่านหนังสือให้จบ สี่สิบ เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบอีกเล่มหนึ่งเป็น สามสิบสาม นะครับ ก็ลุ้น เจ็ด เล่มในสัปดาห์ก็ไม่ง่ายไม่ยากแต่คิดว่าไม่ถึงนะโอ้ยอาจารย์เจ็ดเล่มต่อสัปดาห์มันวันละเล่มเลยนะ ต้องบอกว่ามันมีอ่านค้างอยู่พอพอสมควรประมาณ สี่ห้า เล่มนะแต่ว่าก็คงไม่ถึง เจ็ด เล่มหรอกนะครับยังไงก็คิดว่ายากอยู่นะครับยากอยู่แต่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง ส่งบทความไปตีพิมพ์ หนึ่ง บทความก็แน่นอนอันนี้คงไม่ได้ไม่ได้ส่ง แต่ว่าที่ดีใจคือแก้บทความเสร็จไป หนึ่ง บทความแล้วส่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะตอบรับมาหรือเปล่านะครับ Objective ที่ สอง คือขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้นะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง ออกหนังสือ สอง เล่ม ก็ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่มแรกก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการเลิกทำแล้วก็เล่มที่ สอง ก็คือสิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง เล่มมีวางจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วประเทศนะครับ Key Result สองจุดสอง คือบรรยายให้ได้ หนึ่งหมื่น คนชั่วโมง สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มาอีกสักประมาณ สองร้อย กว่าๆคนชั่วโมงก็อยู่ที่ หกพันแปดร้อยแปดสิบ แต่ว่าก็จะมีอีเวนต์หรือว่ามีกิจกรรมที่จะได้บรรยายอีกอีกอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ว่าจะได้ใกล้เคียงแค่ไหนแต่ หมื่น ก็คงยากนะครับ Objective ที่ สาม ขอบคุณที่มีสุขภาพดี Key Result สามจุดหนึ่ง จำนวน เก้า เฉลี่ย แปดพันเก้าร้อย ต่อวัน week นี้ drop ไปเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสาม นะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย เจ็ด วันนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะมีกิจกรรมอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราได้เดินเยอะขึ้น บวกกับพยายามจะออกกำลังกายให้มากขึ้นด้วย Key Result สามจุดสอง บี เอ็ม ไอ คือ Body Mass Index ต่ำกว่า ยี่สิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า เท่ากับ week ที่แล้วเป๊ะเลย ก็คือยังไม่ลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม คือ Fat Index Fat Percent นะครับ จะเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ไขมัน <laughs> จะจะจะหาชื่อภาษาไทยนึกไม่ออกอีก เปอร์เซ็นต์ไขมันให้ต่ำกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม ก็เท่ากับสัปดาห์ที่แล้วเท่ามา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม ก็ยังไม่ลงอีกเช่นเดียวกัน มีความเห็นว่า ก็ต้องปรับการกินนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้น ก็เป็น basic พื้นฐานเนาะแต่ข้อดีของการทำ Personal โอ เค อาร์ ก็คือการที่เรารู้ตัวเองนะครับว่าอันนี้พอได้อันนี้โอเค อันนี้ต้องเร่ง speed หน่อยนู่นนี่นั่นนะครับ ผมสนุกนะ ถึงไม่ถึงไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือได้ทำ ทำด้วยความสนุกทำด้วยความเห็นความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือ Personal โอ เค อาร์ ก็อยากจะเชียร์นะครับ จริงๆจะหมดไตรมาสก็ถือโอกาสตั้ง โอ เค อาร์ ในไตรมาสที่ สอง ก่อนก็ได้ ไม่ต้องไปรอปีใหม่นะรอปีใหม่รออีกตั้งนาน เริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่ สอง เลยก็ได้ อ่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ อยากจะขอบคุณก่อนนะครับ จริงๆก็กัลยาณมิตรจริงๆหลายๆท่านต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมมองไม่ไม่ไม่ครบไม่ถ้วนอะไรเงี้ยจริงๆก็หลายๆคนก็อุตส่าห์พูดถึงกล่าวถึงหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นคุณต้องกวีวุฒินะครับ ก็เอาหนังสืออะไรที่คนสำเร็จมีเหมือนกันที่ผมส่งไปให้จริงๆ ผมส่งไปให้กัลยาณมิตรผมเนี่ยต้องมีทั้งลูกศิษย์มีทั้งใครๆต่อใครนะครับ คนที่ผมรู้จักเนี่ยเอาเรียนตรงๆนะผมไม่ได้คาดหมายเลยนะครับว่าท่านจะต้องเขียนรีวิวต้องแชร์ในโซเชียลมีเดียไม่ได้คาดหมายและไม่เคยไม่เคยออบอกให้ท่าน แชร์หรือพูดถึงเลยนะครับ ผมแค่มีผลงานก็อยากให้ท่านอ่านวันนั้นเนี่ย หลายๆคนที่ผมส่งให้บางคนบอก อาจารย์เลือกส่งบางคนที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าเปล่านะครับ ผมส่วนใหญ่ผมส่งให้คนที่รู้จักที่ที่เป็นเพื่อนเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ผมพอรู้จัก ผมก็ส่งให้ด้วยด้วยเจตนาแค่ว่าอยากจะให้ท่านได้อ่านเท่านั้นเองครับไม่ได้ไม่ได้มีความคาดหมายแบบนั้นจริง ๆ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายท่านก็กรุณาพูดถึง อย่างเช่น วันนี้ก็ได้ฟังขับรถมาผมฟังแปดบรรทัดครึ่งนะคุณต้องกวีวุฒิก็กรุณาเอาหนังสือไปรีวิวนะครับแชร์อยู่สอง สองตอนนะครับฟังไปแล้ว สอง ตอนนะก็ต้องขอบคุณคุณต้องมาณที่นี้ด้วย เมื่อเช้าได้รับ message ของคุณหมอจริงนะครับก็เป็นนักเขียนที่เป็นคุณหมอที่เขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับ ล่าสุดผมเพิ่งรีวิวนะเป็นเรื่องของจิตวิทยาวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุณนะ inbox มามาบอกบอกว่าได้อ่านหนังสือแค่นี้ก็ดีมากแล้ว แล้วก็ได้เขียนรีวิวไว้ในเพจ จริงๆ ผมไม่เห็นเพจคุณหมอจริงก่อนที่อ่าน message คุณหมออีกนะครับ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณหมอไปแล้วใน inbox แล้วก็ ในในในเพจด้วย เอาไปแชร์ในเพจ Nopadol's Story ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอันที่ ได้ได้มีโอกาสนะครับท่านกรุณาเขียนมา ทักทายหรือว่าแชร์ให้นะครับ แล้วอันนี้ถือโอกาสรวบยอดเลยครับว่าไม่ว่าท่านบางคนบอกโอ้อาจารย์ขอบคุณเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมจริงๆพี่น้องเพื่อนมันมากมายอ่ะถ้าเกิดขอบคุณก็หมดตอนนี้เลยอ่ะก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคนที่อยู่ในเพจ Nopadol's Story เองก็กรุณาเขียนแชร์เยอะแยะมากมายนะครับก็ขอบคุณไม่หวัดไม่ไหวเลยถ้าผมเจอผมเขียนขอบคุณใน ในในคอมเมนต์ทุกคนนะครับทุกคนเลยนะครับถ้าถ้าผมเจอถ้าข้ามไปขออภัยเพราะว่าบางทีผมก็ไม่เจอนะครับเพราะนั้นก็ก็ถือโอกาส ตรงนี้มาขอบคุณและนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่ผมเขียนใน Gratitude Journal บันทึกขอบคุณ ทุก ทุกคืนที่ผมเขียนก่อนนอนก็ขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณคนนั้นคนนี้ที่กรุณาแชร์หนังสือดีใจคือคือในฐานะคนเขียนเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ดีใจเนี่ยไม่ใช่เอาไปแชร์แล้วแบบทำให้เป็น best seller นะไม่ไม่ใช่ประเด็นครับ ซึ่งอาจจะขัดใจ ขัดใจสำนักพิมพ์นิดนึงนะสำนักพิมพ์เขาต้องการให้อินฟลูเอนเซอร์แชร์เพื่อจะยอดขายดีอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นผมคือใครก็ตามครับ ที่ไปอ่านแล้ว รู้สึกชอบผมดีใจละ นะคุณคุณบอยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เขียนถึงนะครับ ผมส่งให้คุณบอยทุกเล่มนะไม่ได้คาดหวังอีกครั้งนะไม่ได้คาดหวังไม่เคยบอกว่าคุณบอยต้องแชร์นะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้หนังสือผมไปแล้วไม่ได้แชร์ไม่ต้องรู้สึกผิดว่าอุ๊ยอาจารย์เขาส่งมาไม่แชร์ให้เขาเลยไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยครับแค่ท่านได้อ่านหรือเอาตรงๆท่านรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่อ่านผมก็ไม่เป็นไรผมแค่ ผมแค่รู้สึกอยากให้อ่ะเออบางทีผมให้เพื่อนๆที่ทำงาน รุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานบางทีก็เกรงใจเหมือนกันนะเขาจะรู้สึกว่า ให้เขาเยอะไปเปล่าอะไรเงี้ยคือคือคือมีความเกรงใจของคนให้นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าท่านไม่อยากอ่านเนี่ย ส่งต่อคนอื่นก็ได้ครับผมผมไม่ได้ว่าอะไรครับเผื่อแบบเฮ้ยมันไม่ไหวว่าอ่านไม่ไหวว่าส่งต่อเดี๋ยวนี้เลยเวลาเซ็นหนังสืออะแต่ก่อนเซ็นใส่ชื่อไปด้วยนะแต่ว่าหลังๆเอ๊ะ ถ้าเขาจะส่งต่อแล้วเปอร์เซ็นต์มีชื่อเขาก็จะส่งต่อได้ไหมเนี่ย เผลอๆเขาไม่อยากอ่านเนี่ยแต่ว่ามันมีชื่อเขาส่งต่อมันก็น่าเกลียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยก็เลยหลังๆก็แอบไม่ไม่ไม่ใส่ชื่อไป แค่เซ็นหนังสือไปเฉยๆเผื่อเขามีพี่มีน้องมีใครที่เขาชอบอ่านหนังสือคนรับไปก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ชอบก็ได้เราเราก็ไม่รู้แต่ anyway ครับนั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือผมขอบคุณแล้วกันนะครับที่ท่านได้มีโอกาสอ่านแล้วก็ reflect เรื่องราวพวกนี้มานะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้จริงๆไม่เฉพาะสัปดาห์นี้นะ ทุกสัปดาห์นะครับก็ต้องมีคนแชร์คนพูดถึงนะครับ ใน Facebook ใน YouTube ต่างๆขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ตามนะครับท่านคอมเมนต์บอกดีจังตอนนี้นู่นนี่นั่นชอบขอบคุณครับขอบคุณค่ะมาตลอดทุกวันนะครับก็ถือโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ในการขอบคุณท่านนะครับ อีกอีเวนต์หนึ่งที่วันนี้อยากชวนคุยคือเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาลงนะคือผมได้ เจอท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ซึ่งท่านเป็นโค้ช Executive Coach คนแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับเจอในงาน Book Club เคยเล่าให้ฟังแล้วทีหนึ่งนะครับแล้วก็ หลังจาก book club ท่านกรุณาไลน์มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าที่มาที่ไปตรงนี้ยาวๆเลย ก็เอาเป็นว่าได้มีการนัดหมายกันว่าเราน่าจะมานั่งแบบนั่งคุยกันสัก เกือบเกือบชั่วโมงนะฮะ เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันในในมุมต่างๆนะครับ ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์เป็นเป็นโค้ชแล้วแล้วโค้ชเนี่ยหน้าที่หลักคือการตั้งคำถาม ให้คนตอบเนี่ยหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง อันนี้คือคือสุดๆของโค้ชเลยนะโค้ชไม่ใช่คนที่จะมาหาคำตอบให้กับเรา ซึ่งเดี๋ยวไอ้เนื้อหาตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคลิปที่ผมคุยกับอาจารย์เกรียงศักดิ์เนี่ยมามาเปิดให้ฟังยาวหน่อยนะพรุ่งนี้บอกไว้นิดนึงว่ายาวนิดนึงประมาณสักเกือบชั่วโมงได้นะครับ ก็ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์แล้วผมไม่อยากตัดเป็นสองตอน ตอนแรกผมก็ปรึกษาท่านอาจารย์ว่าเอ๊ะพอดแคสต์ผมมันสามสิบนาทีก็ยาวแล้วนะก็ขอเป็นสามสิบ สามสิบแต่ว่าถ้าผมตัดปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนฟังไม่ครบ คือบางคนฟังสามสิบแรกแล้วสามสิบหลังหลุดไปไม่ได้ฟังเสียดายก็ขออนุญาตยาวๆไปหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับนานๆจะมีทีนะครับต้องขออภัยแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น wisdom หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่มุมมองผมนะมุมมองท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์นะเดี๋ยวจะกลายเป็นอวยตัวเองว่าแหม wisdom เป็นพูดตัวเองพูดอะสิไม่ใช่นะครับผมหมายถึงมุมมองท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ ก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังวันพรุ่งนี้ในในรายละเอียดเพียงแต่ว่าวันนี้ที่อยากที่จะพูดถึงก็คือว่าในระหว่างคำถามเนี่ยท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์เนี่ยตั้งคำถามอันนึงที่ ซึ่งผมผมตอบไปแล้วนะครับใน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  session วันพรุ่งนี้ที่ผมจะเอามาลงเนี่ยแต่ผมว่าคำถามเป็นคำถามที่ดีผมเลยอยากแชร์คำถามตรงนี้แล้วไฮไลท์ตรงนี้นิดนึงครับ อาจารย์ถามผมบอกว่าอาจารย์มีเรื่องอะไร ที่ อาจารย์อยากพูด แล้วคนไม่ค่อยถาม ผมว่าเนี่ยนี่คือลักษณะของคนเป็นโค้ชครับ เขาเขาจะไม่ถามว่าอาจารย์อยากพูดเรื่องอะไรครับ เพราะอยากพูดเรื่องอะไรมันมีเยอะแยะไปเต็มไปหมด แต่เขาจะบอกว่าอยากพูดเรื่องอะไรที่คนไม่ค่อยถามอ่ะ ผมผมได้รับคำถามนี้มาตั้งแต่ก่อน จะมี session นี้เมื่อวานแล้วนะครับ เพราะอาจารย์เขาเขา raise คำถามขึ้นมาให้ผมก่อนว่าจะคุยจะถามคำถามนี้นะว่าอาจารย์มี คำถามอะไรที่อาจารย์เรื่องราวอะไรที่อาจารย์อยากพูด แต่คนไม่ได้ถามไม่ใช่อยากพูดแล้วคนถามนะ คือถ้าอยากพูดแล้วคนถามมันจะมีเยอะแยะ อย่างเช่น ผมอยากพูดเรื่องของการจัดพอดแคสต์แล้วก็มีคนถามผมเรื่อยๆนะว่าจัดพอดแคสต์ทำยังไง ผมอยากพูดเรื่องการอ่านหนังสือทุกครั้งที่ผมได้พูดเรื่องการอ่านหนังสือ ผมสนุก แต่ก็มีคนถามเรื่องอ่านหนังสือเพียบเลยฮะบ่อยมาก หรือผมอยากพูดเรื่อง โอ เค อาร์ นะวันนี้ก็ไม่บรรยาย โอ เค อาร์ มา หก ชั่วโมง แต่คนถามผมเรื่อง โอ เค อาร์ ก็เยอะไง แต่ condition อาจารย์ถ้าอาจารย์เกรียงศักดิ์คืออยากพูดแต่ไม่ค่อยมีคนถาม โหผมอึ้งไม่นานครับ ตอนนั้นยังหาคำตอบอาจารย์ไม่ได้ แต่ว่านั่งคิดว่าเราอยากพูดอะไรนะ เราอยากพูดอะไรนะ ซึ่ง ไม่มีคนถาม ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาคำตอบผมนะครับ ว่าว่าผมอยากพูดอะไรที่ไม่มีคนถาม แต่แต่ผมวันนี้ผมไม่ได้จะมาตอบครับ วันนี้ผมจะมาชวนคิดว่า เออท่านลองลองคิดเรื่องนี้ดูดีๆครับว่าท่านมีอะไรที่ท่านอยากพูดแล้วคนไม่ค่อยถาม มุมแรกก็คือมันก็คือสิ่งที่มันอยู่ในใจท่าน มันเป็นสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านอยากที่จะบอกให้กับโลกนี้รู้ แน่นอนผมแอสซูมต่อไปว่าเนี่ยคือสิ่งที่ท่านให้ value ไว้สูง เพราะว่าสิ่งที่เราอยากพูดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งดีๆกับโลกใบเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งดีๆกับหลายๆคน แต่มันซ้อนด้วยคำถามว่าแต่ไม่มีคนถามแปลว่าสิ่งนี้มักจะถูกละเลยจากคนอื่นๆ นึกภาพออกปะ คือคือท่านอยากพูดท่านคงไม่ได้อยากพูดให้โลกแย่โลกนี้แย่ลงใช่ไหมท่านคงไม่อยากพูดให้แบบทุกคนรู้สึก โกรธทุกคนรู้สึกเศร้าถ้าปกติคนทั่วไปนะยกเว้นท่านชอบแบบแบบ dark dark หรือว่าท่านชอบแบบให้คนทะเลาะกันอะไรเงี้ยอันนั้นอีกเรื่องนะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เราอยากพูดคือสิ่งที่มันน่าจะดีกับกับคนอื่น แต่ไม่มีคนถามแปลว่าแต่คนอื่นมักจะละเลยเรื่องนั้น ผมว่าเป็นคำถามที่ลึกนะครับถ้าวิเคราะห์ดูดีๆ ตอนผมตอบผมก็ผมก็ตอบไปแบบ instinct อะว่าเออน่าจะเรื่องนี้นะไม่ค่อยมีคนถามผมเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่แต่วันนี้กลับมาตกผลึกว่า ผมผมฝากท่านลองไปคิดของท่านเองนะ ว่าสิ่งที่ท่านอยากพูดแต่ไม่มีคนถามคือเรื่องอะไร อาจารย์เกรียงศักดิ์ถามอีกคำถามหนึ่งครับ บอกว่ามันเป็นอาจารย์มีมีสิ่งที่ท่านอยากบอกอีกเหมือนกัน แต่ท่านรู้สึกว่าไม่บอกดีกว่าเอออันนี้เป็นคำถามอีกที่เจ๋งอีกอันนึงนะ อยากบอก แต่ พูดไปแล้วแบบ อืม ไม่เอาดีกว่าเราไม่เราไม่พูดต่อดีกว่า มีเรื่องอะไรบ้าง จำไม่ได้ว่าคำถามนี้ถูกถามใน session ที่ถามตอบอยู่หรือเปล่าแต่จำได้ว่าเป็น session ที่เรานั่งคุยกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นอัดอัดไว้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนจะมีการถามตอบเราจะมีการพูดคุยกันเบื้องต้นว่าคำถามประมาณนี้เนาะ แต่ผมมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะเป็นสิ่งที่เราอยากบอก แปลว่าสิ่งนี้ต้องมี value ที่ดีถูกปะ อยากบอกให้กับโลกเนี้ยอย่างอย่าง concept เมื่อกี้ อยากพูดแต่ไม่มีคนถามเนี่ยมันคือคำว่าอยากพูดแปลว่าต้องมี value อยากบอกก็แปลว่ามันต้องมี value แต่เราลังเลว่าจะบอกดีหรือเปล่ามันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเรื่องนี้มันมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่ง จำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยนะครับ จริงๆก็มันเป็น session ที่ยาวว่าเรื่องนี้ได้ได้เอ่อ ได้ตอบไปหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นไม่ใช่ว่าคำตอบผมเป็นอะไรครับ ประเด็นคือผมอยากให้ท่านลองกลับไปคิดเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งฮะ สิ่งที่ท่านอยากบอก แต่ท่านรู้สึกว่า เอ๊ะบอกไปแล้วมันจะ มันจะ work ไม่ work ถ้าผมไม่ได้พูดเรื่องนี้ไปนะ เอางี้ผมผมขอเฉลยสั้นๆ แล้วกัน ถ้าพูดก็พรุ่งนี้ก็ซ้ำนิดเดียวนะครับ คือผมอะ มีหลายๆเรื่องที่ผมอยากบอกครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบฟันธงว่าเรื่องนี้ต้องซ้ายสุดๆ หรือขวาสุดๆ เหตุผลที่ผมผมผมตอบแบบนี้คือสิ่งหลายๆอย่างนะผมผมแนะนำได้นะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ผมคิดว่าเราควรใช้เวลาให้มากที่สุดกับลูก แต่ผมไม่เคยพูดบอกว่าใครไม่ใช้เวลากับลูกคือคนที่ไม่ดี ผมไม่พูดแบบนี้ เพราะอะไร เพราะผมเข้าใจว่าแต่ละคนบริบทไม่เหมือนกัน ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ Nopadol's Story Podcast เนี่ย ผมจะทิ้งแบบนี้ไว้เสมอว่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของท่านนะครับ เพราะว่าบางคนผมเข้าใจไง อาจารย์เนี่ยมีเวลาอยู่กับลูกได้สิ เพราะว่าอาจารย์ทำงานอยู่ใกล้ลูก ครอบครัวอาจารย์ สามารถอยู่กับลูกได้ง่าย ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัด หรือลูกอยู่ต่างจังหวัด ผมไม่ต้องมากรุงเทพ และอาจารย์บอกผมไม่ดีได้ยังไง เห็นภาพไหม หรือไม่ว่าหนังสือใดๆก็ตามเนี่ย ผมจะมีคำแนะนำนะครับ แต่หลายๆ ครั้งเนี่ย ผมก็จะแนะนำแบบไม่ได้สุดทางขนาดว่า คุณต้องเชื่อหนังสือเล่มนี้นะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกต้องที่สุด ใครคัดค้านคือคนที่ไม่ได้เรื่อง ท่านจะไม่เคยได้ยินคำนี้จากผมเลย เพราะว่าทุกอย่างมันมีสองมุมเสมอ หนังสือแบบ เอ่อคิดบวก เราก็เคยเจอหนังสือที่เรียกว่า toxic positivity คือคิดบวกเป็นพิษ มันมีสองมุมเสมอครับ เราต้องมั่นใจในตัวเอง มันก็มีหนังสือที่บอกว่าความมั่นใจอาจจะทำทำความเสียหายกับชีวิตเรา มันมีแบบนี้เสมอ เพราะนั้นเนี่ย ผมจึงไม่ไม่ไม่ได้บอกแบบซ้ายสุดๆ หรือขวาสุดๆ นี่คือสิ่งที่ผมมักจะถ้าตอบคำถามนี้ว่ามีอะไรอยากบอก แต่ว่า เอ๊ะเราหยุดไว้ดีกว่า คือผมหยุดในเรื่องของข้อสรุป ผมอยากให้คนฟัง Nopadol's Story เนี่ย หาข้อสรุปด้วยตัวเอง ตัวผมเองเนี่ยแค่เอาประเด็นเนี้ยมาชวนคุย แน่นอนความเห็นผมมี ผมเอียงไปด้านไหนผมบอก แต่มันไม่ใช่ absolute answer มันไม่ใช่คำตอบแบบคำตอบเดียว ผมว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว ชีวิตนี้แต่ละคนมีคำตอบต่างกัน แม้กระทั่งเรื่องความสำเร็จ ผมก็บอกความสำเร็จแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงป่ะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่ตกผลึกมานะครับ ที่อยากที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.